ไอ้ไอ้ไอ้สวยมานี่เลยจะก็ถามไอ้อาม่าถามอะไรหน่อย เขาบอกว่าที่นี่ ตั้งแต่เช้าเขาพูดกันว่า พนักงานติดโควิดเหรอ เขาพูดกัน ใช่ป่ะพี่เปีย เปีย
อะไรจ๊ะ
เขาลือกันว่า ตรงนี้มีพนักงานติดโควิดเหรอ
อ๋อน้องน้องน้อง
หลังเลยครับ
ระวังข้างหลังนะ
ฮะ
แป๊บแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวรับของก่อนนะแป๊บนึง ไอเอาเอาเอาน้ำน้ำรับไอ้ที่ไหนเอารับแป๊บนึง
เขาลือกันว่าเมื่อเช้าเนี้ยพนักงานอ่ะรู้แล้วว่าติดโควิดใช่ไหม
อะไรนะคะ
ที่เนี่ยมีพนักงานติดโควิดใช่ไหมคะ
อ๋อน้องน้องไปหาหมอกันน้องน้องลาป่วยลาป่วยแล้วก็ไปตรวจนะคะ
แล้วติดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้ว
แล้วรู้ตั้งแต่เช้าทำไมไม่ปิดสาขาเนี่ยเมื่อเช้าก็เข้ามาเนี่ย
อ่า เออ
ไม่ต้องคุย
ทำไมไม่ปิดน่ะแล้วทีนี้ถ้าเกิดสมมติดิฉันกับญาติพี่น้องติดนี่ทำยังไงอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเรียกหัวหน้ามาแป๊บนึงนะคะ
จริงๆควรปิดร้านนะ
จริงๆต้องบอกอาม่าวันหนึ่งเข้าสองรอบ
ไม่โอเคเลยนะแบบเนี้ย
เดี๋ยวกูตายเดี๋ยวจะเรียกประยุทธ์มาจัดการที่อื่น
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเรียกหัวหน้าแป๊บนึงนะคะพี่ระวังหลังค่ะ
จริงๆมันต้องปิด
รอเรียกหัวหน้าแป๊บนึงนะคะ
ปิดมันต้องปิดสามวันล้างใช่ป่ะ
ใช่ถ้ารู้ปุ๊บน่าจะปิดเลยนะ
เออ วันนี้หายไปครึ่งหนึ่งด้วย
สมมติรู้เมื่อเช้าปุ๊บต้องปิดเลย
วันนั้นตกใจเลยใครจะกล้าเข้า
รอสักครู่นะคะ
เข้าทุกวันอาม่า
แล้วหัวหน้าไปไหนแล้วคะ
เนี่ยรอเรียกหัวหน้าแป๊บนึงค่ะ เพราะว่าเขาเพิ่งแจ้งมา
ตายเลย
จริงรู้แต่เช้าน่าจะปิด ปิดร้านก่อนเลยเนี่ยคนเข้ามาเท่าไหร่อ่ะ
เออ แล้วก็มาอธิบาย ไอ้ว่ากูเป็นอย่างเราจะเล่นนี่ พูดทำไมมึงคิดจะพูดเล่นมาตอนเช้าก็
เออเมื่อเช้าหนูก็คิดว่า
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
เมื่อกี้ได้ยินเขาพูดนึกว่าพูดเล่นบอกเมื่อเช้ามีคนพนักงานติดโควิด
ผู้จัดการมาแล้วถามเลย
ผู้จัดการอยู่ไหนคะ
จะรอเรียกหัวหน้าแป๊บนึงค่ะ
อันนี้ถามบ้านพูดไม่พอ
จะบอกว่า เขาพูดกันว่าที่เซเว่นเนี้ย
เออ
ขออนุญาตไม่ถ่ายวิดีโอนะครับผม
เพราะว่า
อะไรนะ
ไม่ถ่ายวิดีโอได้ไหมครับ
ถ่ายวิดีโออะไร
ไม่ครับ
จะบอกว่า เขาบอกว่ามีพนักงานที่นี่ติดโควิดแล้วรู้ตั้งแต่เช้าทำไมร้านไม่ปิดสาขา
ครับ อ่าเราแจ้งสำนักงานใหญ่แล้วกำลังดำเนินเรื่องอยู่ครับผม
ก็เนี่ยแล้วคุณไม่ปิดเลยอ่ะที่จริงรู้ต้องปิดเลยดิเนี่ยเมื่อเช้าเราเข้ามานะเนี่ย
เออแล้วคนอื่นที่ไม่รู้เข้ามาทำไงมาวันหนึ่งเข้ามาสองรอบสามรอบ
เนี่ย พี่เพิ่งเข้ามาตอนเที่ยงครึ่งนะ
เออ
ครับ
จริงๆรู้แต่เช้าควรปิดนะ แล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมุติ
เออน้องรู้ติดอะคือน้องไม่ได้มาทำงานแล้วนะครับผม
น้องคนไหนอ่ะ
เป็นน้องเรียนเป็นนักเป็นนักเรียนนะครับผมคือน้องโทรมาแจ้งร้านว่าติด
อ่ะแล้วไม่ติดกับพวกคุณคุณพวกนี้เหรอเขาไม่ทำงานร่วมกันเหรอ
ครับน้องไม่ได้มาทำงานครับผมแล้วก็น้องตอนนี้อยู่โรงพยาบาลแล้ว
ไม่ใช่แล้วเขาไม่ได้เข้าร่วมกับพวกนี้แบบแบบคนอื่นอ่ะ
แล้วน้อง ไม่น้องตอนที่ติดเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้ป่ะ
ตอนนี้ไม่ได้อยู่ครับ
ไม่ตอนที่ติดอะเธอรู้ใช่ไหม แล้วถึงไป
อ่าตอนที่น้องมีแค่โทรมาบอกว่าไม่สบายแล้วก็ไปโรงพยาบาลไปตรวจครับผม
อ๋อแต่ก็ยังมาทำงานใช่ไหมตอนเช้าอ่ะ
เช้านี้ไม่ได้มาครับไม่ได้มาสามวันแล้วครับ
เหรอ
ครับผม
แล้วแล้วในกะมีใครเคยทำร่วมกับเขาไหมอ่ะ
อ่า
มีมันต้องมีอยู่แล้ว
มันต้องมีแต่จริงๆอะร้านควรปิดนะนี่เป็นความรับผิดชอบของร้าน
มีมีอยู่ครับผม
เออ
เลยนะ
เพราะว่าน้องไม่ทำงานกับเราก็ให้น้องกักตัวครับ
เข้าใจแต่ทีเนี้ยคุณรู้ว่าคุณน่าจะปิดเลยนะเนี่ยนะตอนนี้ก็ไม่ควรเปิดแล้วด้วยซ้ำ รู้ปุ๊บควรปิดนี่เรื่องจริง
ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวนะถ้าไม่ปิดทั้งสามวันล้างนะเดี๋ยวมาจะเป่าประกาศทั้งทั้งหมู่บ้านเลยอาม่าเข้าทุกวันนะม่าหก
จริงๆรู้เมื่อเช้าควรปิด
ครับ
สิบกว่าแล้วถ้าเป็นไรจริงๆแล้วเธออะต้องแจ้งแจ้งพนักงานไอ้เท่าแก่ถ้ารู้ว่าคนใดคนหนึ่งติดทุกคนอ่ะมันมัน
เดี๋ยวว่า แจ้งแล้วครับเดี๋ยวจะมีบริษัทเข้ามาทำความสะอาดฉีดยาฆ่าเชื้อที่ร้านครับผม
เออเธอต้องปิดให้เขาใช่ป่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมาครับแจ้งไป
ต้องต้อง
เออ
แล้วครับผม
ปิดตั้งแต่เมื่อเช้าที่รู้แล้วนะคะจริงๆแล้วอะ
เธอไม่ปิดนะเดี๋ยวม่าจะประกาศเอาไม้ประกาศทั้งหมู่บ้านเลยไม่เอาแล้วไม่กล้าซื้อแล้วเข้ามาก่อนก็ยิ่งไม่ดีวันหนึ่งวันหนึ่งซื้อให้หลานไม่รู้กี่ร้อยมาทำแบบนี้ใช้ไม่ได้
อืม